อ๋อเออพูดถึงเราใช้ไข่เป็ดได้ไหม
ไข่เป็ด ไม่เคยลองเหมือนกันค่ะ แต่ว่ากลัวจะคาว
มันมีกลิ่นไหม
ใช่ กลัวจะคาวนะคะ
เออ
แต่ก็น่าจะใช้ได้ค่ะ ถ้าคนแบบ
พี่ก็อยากจะลองดูอะแต่ว่ากลัวแล้วแล้วมันใส่พวกนมใส่อะไรลงไปแล้วมันคนละเรื่องกันเลยคราวนี้มันไม่กล้า
กิน อืม สวัสดีค่ะ
เห็นไหม อ๋อเสร็จแล้ว อันนี้ไม่ใช่ของพี่วินนะ
เต้าหู้สองถุงหนึ่ง
พี่วินอยู่กำลังอยู่ทอดอยู่ในกระทะ
คุณพี่เอาอะไรดีคะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อืมอืม
ทำไมวันนี้มาทางนี้ได้คะ
คิดถึง
โอ๊ย
ครับ
คิดถึงไหมคะ
อืม
ไม่ได้กินนาน
พอเอาน้ำเต้าหู้มาลูก
อ๋อ
เอาน้ำเต้าหู้ป่ะ
เดี๋ยว
ไอ้เจี๊ยบกินเปล่า
เสร็จแล้ว
เอาให้มันดิ ร้อนๆมันกินได้นี่
อ่า ร้อย
ลุงเขากินเปล่า
หกสิบจ้า
ไหม
อ่ะเดี๋ยวถามแก
โหใส่นมเยอะจัง
ขอบคุณค่ะ
เอออันนี้มีเจ้าของหรือยังครับ
อันนี้ อา ของพี่วินเลยค่ะ 2 อัน
โอเค
ใช่ไม่ใส่น้ำตาล
รู้เรื่อง จ้ะของพี่วินอันนี้นะอ่าอ๋อไปแล้วหนึ่งพี่วินอันนี้ปั๊บไปก่อนนะเพื่อนนี่ลมแรงอ๋ออืม
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล
พี่วินก็ไม่ได้กินทุกวันไม่ค่อยได้มาหาน้องเขานะครับส่วนมากก็จะนานๆก็จะวิ่งผ่านมาทีนึงแต่ถามว่าถ้ามาทุกวันก็กินทุกวันแหละ
ใช่เอาน้ำเต้าหู้ไหม น้ำเต้าหู้คือน้ำ แล้วไอ้เนี่ยเอาโรตีเอาไหมร้อนๆ
เออเห็นไหม
โรตีเอาไหมใส่ไข่ป่ะ
อ่า
ใส่ไข่นะโอเคโอเคพรพรเอาอะไรลูก
ร้อนเลย
พรเอาอะไร เอาน้ำขิงหรือเอา
แล้วน้ำขิงก็ได้ครับ
เราอ่ะ ให้เจี๊ยบน้ำขิงแล้วเราอ่ะ น้ำขิงสองใช่ไหม
ร้อนเลย
สอง
เอออืม วันนี้หมดไหมเท่านี้
คะ
วันนี้หมดไหม
หมดค่ะ
ทั้งหมดกี่ลูกอ่ะ
100 ค่ะ
หนึ่งร้อยลูก
ใช่
หนึ่งร้อยลูก ก็โหร้อยลูกก็ ได้อยู่นั้นเพื่อนนะ แต่ถ้าไม่หมดมันก็ต้องไปค้างคืนมันก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมแต่สมมติว่าน้องนี่จะขายหมดทุกวันนั้นเพื่อนนะ
ครับใช่
เขามีแฟนคลับเยอะเพราะน้องเขาสวยนะเพื่อนๆน้องเขาไม่ได้เปิดแมสให้ดูหรอก <laughs> จะเปิดอีกทีตอนไหนรู้ไหมครับเพื่อนตอนกินข้าวนะ <laughs> นี่เอาแต่ละนะขอบคุณนะครับเพื่อนๆติดตามรับชมพี่วินนะครับไงมากินโรตีด้วยกันครับ